วัดของเราเนี่ยเป็นวัดเล็กๆอยู่ในชุมชนเล็กๆซึ่งมี หมู่บ้าน ที่ดูแลอุปถัมภ์วัดก็เป็น หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งชุมชน เป็นหมู่บ้านเล็กๆโดดเดี่ยว อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอน้ำยืนติดต่อกับอำเภอเดชอุดม วัดมีพื้นที่อยู่ 9 ไร่ ซึ่งเป็นวัดที่ถูกต้อง มีเจ้าอาวาสถูกต้องวัดมีโฉนดที่ดิน เรียบร้อยมีภิกษุสามเณรจำพรรษา ต่อเนื่องไม่เคยขาด ตั้งแต่อาตมามาเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่ก็ประมาณสัก 20 กว่าปีแล้วนะมีพระภิกษุสามเณร ไม่เคยขาดบางปีก็ 20 รูป 30 รูป ก็มี บางปีก็อย่างปีนี้มีพระจำพรรษา3 รูปมีสามเณรจำพรรษาอยู่ 17 รูปงานพัฒนา ของวัดหนองคูเนี่ย เราจะ ตอบสนอง งาน ทุกๆกระทรวงทุกๆกระทรวงทุกองค์กร ที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น สำนักงานพุทธศาสนา แห่งชาติเนี่ย ท่านก็จะมี โครงการมีงานต่างๆยกตัวอย่างเช่น งานหมู่บ้านรักษาศีลห้า อย่างเงี้ยที่เป็นงานหลักงานใหญ่งานสำคัญ วัด หนองคูของเราชุมชนบ้านหนองคูของเรา ก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัด ในเรื่องของ เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ของระดับจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปี 2565 งานของกระทรวงวัฒนธรรม ก็มีเยอะเรามีศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มีลานธรรมลานวิถีไทย มีชุมชน เศรษฐกิจพอเพียง มี ถนนสายวัฒนธรรม ที่ญาติโยมมาวันนี้ที่เห็น กองฟางกองอะไรต่างๆที่วางอยู่ด้านหลังศาลาท่านก็จะเตรียมงานที่จะ ตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมในวันที่ 6 ธันวาคมนี้กำลังจะเตรียมงานกัน บวชสร้างสุขเนี่ย เราได้รับ การประชุม มาจากวัดพลขวาว เนาะได้ประชุมกับ คณะสงฆ์เพื่อนครูบาอาจารย์มาหลังจากที่ได้รับ นโยบายแนวทางมาแล้วเราก็ได้ ดำเนินการโดยการมีการประชุม ชาวบ้านว่าต่อไปนี้ถ้าใครจะบวชขออย่างนี้ดีไหมคือเราไม่ต้องมี ขบวนแห่ไม่ต้องมีการเลี้ยงสุราเมรัย มีโอกาสที่จะได้พูดในทุกงานเราก็จะพยายามไปพูดแม้แต่การ ประชุมคณะสงฆ์ ระดับตำบลระดับอำเภอถ้ามีโอกาสได้พูดเราก็ใช้โอกาสนี้ได้พูดเพื่อเผยแผ่ งานบวชสร้างสุข ก็ช่วยเต็มที่อยู่ ในวัดเราเนี่ย ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยมีหนึ่งรูปเราก็บวชแบบประหยัดง่ายมากไม่ต้องมีพิธีกรรม แบบเฉลิมฉลองอะไรเราก็ มีเจ้านาคมามอบในวัดแล้วก็ทางวัดก็เป็นเจ้าภาพให้ร่วมกับ ชุมชนเป็นเจ้าภาพให้โดยที่ ค่าใช้จ่าย ไม่น่าจะ ถึง10,000 บาท ไม่น่าถึง10,000 บาทไม่มีการ แห่ขบวนแห่ไม่มี การเฉลิมฉลองก็ไม่มีเป็นบวชแบบง่ายๆไม่มีได้ทำไปแล้วเป็นตัวอย่าง ก่อนที่จะมีโครงการนี้นะ รู้สึกงานบวชเนี่ยชาวบ้านเขาเจ้าภาพศรัทธาเขาเนี่ย จะสนุกสนานบางทีก็จะมีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ้าง มี รถแห่ เปิดเครื่องเสียง ซึ่งก็จะก่อความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงบางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะบ้านเจ้าภาพงานบวชมีการเปิดเครื่องเสียงทั้งวันทั้งคืนนะเมื่อเราได้มีการ ทำรณรงค์เรื่องของบวชสร้างสุขเพื่อ ลดละเลิก เรื่องของอบายมุขหรือเรื่องของสิ่งที่มันสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะก็ทำให้ดีขึ้นผู้คนก็ พอใจมีความสุข ไม่ต้องรำคาญเสียงไม่ต้อง สิ้นเปลืองเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ชาวบ้านเขาก็เกิดความ พอใจภูมิใจอยู่ก็มีบ้างถ้าหากว่าเป็นเจ้าภาพที่เขา มีเศรษฐกิจครอบครัวดีนะเขาก็อยากจะ แสดงพลังเขา <laughs> เพื่อให้ ญาติพี่น้องมากันเยอะๆมีการสนุกสนานร้องทำเพลงอะไรประมาณนี้นะ ถ้า เจ้าภาพที่เศรษฐกิจเขาแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยหรือ ที่เขาต้องการที่อยากจะประหยัดประหยัด เขาก็พอใจดีใจด้วย ที่หลวงพ่อ ได้แนะนำ ได้บอกกล่าวว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้มันจะได้ประหยัดเขาก็ดีส่วนชาวบ้านเนี่ย ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ดีไม่ต้องไปเสียเวลามากมาย ในการที่ต้องเวลาเข้าบวชนะเข้าโบสถ์นะมันก็จะได้บวชทันทีไม่ต้องไปให้อุปัชฌาย์อาจารย์ไปนั่งรอเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงชาวบ้านก็เปิดเครื่องเสียง แห่กันอยู่นั่นนะมันก็ดี งานก็เสร็จเร็วน่าจะ 60-70% อยู่นะ มีเสียงคอยตาม เยอะอยู่ในปีนี้โอกาสที่จะ ถ้าจะมีการบวชปีนี้ก็จะขอความร่วมมือหรือไปพูดกับเจ้าภาพให้เขาเข้าใจอยู่ถ้าเป็นคนในชุมชนนี้ อีกประการหนึ่ง ทางวัดเราเนี่ยก็จะ มีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนซึ่งเป็นการบวชหมู่ เป็นจำนวน 20-30 รูปประมาณนี้นะแต่ ก่อนหน้าโน้นบางปีเราก็มีขบวนแห่เหมือนกันนะ มีขบวนแห่มีพวก ถือป้ายถือนั่นรณรงค์นู่นนี่นั่น มีขบวนแห่มัน ก็ซึ่ง มันเป็นการ เสียเวลา เหน็ดเหนื่อยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มหลายอย่าง ต่อไปเนี่ยถ้ามีการบวช ภาคฤดูร้อนบวชหมู่แบบนั้นเราก็พยายามจะ ตัดพิธีกรรมอะไรต่างๆให้มันสั้นลงเช่นขบวนแห่นี่ก็จะเลิกไปเพื่อให้ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายด้วย